สวัสดีค่ะ Millie Snow นะคะ จากค่าย Muse บี เค เค ค่ะ โอ้โห มาอันแรกก็ ครูสอนร้องเพลงแล้วกันค่ะ Music Composer ค่ะ โหพี่ Music Composer ค่ะ Music Composer ค่ะอ่า คือเหมือนแบบว่าเราได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆด้วยค่ะ Music Composer เนี่ยอาจจะทำให้เพลงตัวเองก็ได้ หรือว่าทำให้คนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย เราได้ทำอะไรที่หลากหลาย แล้วก็แบบอาจจะเจออะไรที่มันแปลกๆแปลกใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยชอบในการแบบแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอฝากไวนิลของ SCRUBB ด้วยนะคะ Piano Común Volume สองนะคะ มิลลี่เล่นเปียโนเองนะคะ มิลลี่วาดปกเองด้วยนะคะ ตอนนี้เปิด pre-order แล้วค่ะ แผ่นไวนิลเป็นแผ่นใสด้วยนะคะ คือถ้าใครชอบสะสมอะไรเงี้ยแผ่นมันสวยมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครซื้อในงานวันนี้นะคะ ก็ pre-order ในงานนี้จะได้รับลายเซ็นของพี่ๆ SCRUBB นะคะ แล้วก็มิลลี่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ